ใครนะคะที่พลาดนะการอบรมการเป็นเอเจนต์นะคะ ขายบ้านนะของเดือนที่ผ่านมานะคะ มีครูปุ๊กมีเปิดคอร์สใหม่สำหรับเดือนมิถุนายนนะ เป็นการอบรมเอเจนต์นะคะ ใครที่แบบเอ้ยอยากจะลองทำดูก็คือ อยากจะลองขายบ้านปล่อยบ้านปล่อยบ้านเช่าดูเพราะเดี๋ยวนี้นะ คนที่ทำอาชีพนี้นะคะ สามารถไปต่อยอดได้หลายอย่างไม่ว่าคุณจะไปขายโครงการนะคุณจะไปทำทีมขาย ไป มีทรัพย์แล้วไปขายต่อปล่อยเช่านะ ไม่ได้เป็นเอเย่นธรรมดาเหมือนแต่ก่อนแล้วนะที่แบบแค่แนะนำไปทำธุรกิจตัวเองได้เลย เพราะว่าคอร์สนี้เนี่ย การอบรมครั้งนี้เนี่ยครูปุ๊กจะสอนเลยว่า ถ้าคุณจะไปทำธุรกิจตัวเองคุณต้องทำยังไง คุณหาทรัพย์ยังไง หามาแล้วคุณปล่อยทางไหน คุณโพสต์ยังไง ข้อมูล ข้อความที่คุณจะลงเนี่ยคุณจะลงยังไงนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้านะเราจัดกันอีกหนึ่งรอบสำหรับเอเจนต์แล้วคุณจะมีทรัพย์ติดมือไปด้วยเลยครูปุ๊กจะให้ทรัพย์ของคุณโดยที่คุณไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะ เอาข้อมูลไปลงได้เลย แล้วคุณก็สามารถที่จะหารายได้จากตรงนั้นได้เลยจริง ๆ ด้วยนะคะ เพราะว่าครูปุ๊กทำมาแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบเอออยากจะทำธุรกิจตัวเองเลยเนี่ย แล้วฉันจะเดินหน้าต่อยังไงในคอร์สนี้มีสอนด้วยนะ ว่าเอ้ย คุณจะต่อยอด คุณจะต่อยอดยังไง คุณจะเอาอันนี้ไปทำธุรกิจ คุณจะทำธุรกิจยังไง บอกได้เลยว่า 1 วันเต็มข้อมูลแน่นแล้วครูปุ๊กไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แต่ว่าคุณต้องมาด้วยแบบความตั้งใจจริง ๆ ที่จะแบบขายของนะ แล้วคุณจะสามารถเอามันไปทำธุรกิจของคุณได้เลยนะคะ ส่วนข้อมูลนะคุณสามารถสอบถามได้นะคะ ที่ LINE แอดระเบียงขาว หรือว่าคุณโทรมาถามเจ้าหน้าที่ได้เลยตามเบอร์นี้นะคะ ส่วนข้อมูลวันที่นะเดี๋ยวครูปุ๊กส่ง ให้เจ้าหน้าที่ทำใต้ลิงก์นี้ให้นะคะ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่เราจะมาอบรมกันใช้เวลา 1 วันเต็มที่หัวหินนะ เพราะว่าที่หัวหินคุณสามารถที่จะไปดูโครงการ ไปดูของจริง ไปดูบ้านตัวอย่างจริง ไปดูทรัพย์ที่คุณจะปล่อยจริงได้ ไม่ใช่ครูปุ๊กให้ทรัพย์ไปแล้ว คุณต้องไปขับรถตะเวนหาดูทรัพย์เอง หรือว่าพอไปเห็นทรัพย์แล้วอุ้ยขายไม่ได้เปลี่ยวมาก ไม่มีคนอยู่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นทรัพย์ที่ปล่อยขายได้ ปล่อยเช่าได้แบบอยู่ได้จริง ๆนะคะ เราไปเจอกันนะประมาณเดือนหน้านะคะ ข้อมูลเดี๋ยวให้ทีมงาน ใส่รายละเอียดไว้ให้ หรือว่าสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ